พี่ว่า
นี่มามาเต็มมาเต็ม
พี่ว่าหนูเอาถาดออกบ้างก็ได้นะลูกนะ เออเหมือนงานวันเด็กมากนะคะอ่ะดูท่าก่อนระหว่างก่อนน้องสองคนนั้นจะมา ต้องรบกวนให้น้องณเดชน์กับน้องยาย่าช่วยทำให้น้องๆดูด้วยเนาะอ่า
อ่าได้ครับยังไงนะยังไงนะฮะ
ในเท เอามือจับเอวไว้สองข้างนั่นล่ะมือจับเอวไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระโดดข้ามโลกมาลูก
โอ้
เออ โอเค เอามือจับเอวสองข้างไว้ค่ะ ประโยคคือ big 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 ไปทางขวา อ่า big big C ไปทางซ้าย C C C แล้วหมุนรอบตัวหนึ่งทีพูดว่า big C เย้อ่า แบบนั้น
อ่า
ใจเย็นโลก ขอดูน้องณเดชน์กับยาย่าก่อนเพื่อให้ดูว่าต้นแบบที่สวยงามถูกต้องตรงตามกติกาเป็นยังไงเด็กๆถอยหลังหนึ่งก้าว
อ่า เด็กเด็กเด็ก
ถอยหลังหนึ่งก้าว
อ่า ทาซานอยู่รู้ครับยืนยืนเอ่อดูพวกพี่นะ
ถอยหลังลูก
ชื่อทาซานนะฮะ
ชื่อทาซานโอ
ครับผม้
ฮาซัน
ฮาซานนะฮะเอาโทษทีครับคุณแม่
อ่า เอาละจ้ะพร้อมค่ะมาดูท่าจากสองท่านก่อนมา big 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 อ่ะ C C C และจบด้วย big C
อ่า
แบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นแบบช้าแต่เด็กๆต้องทำให้เร็ว จำได้ไหมคะจำได้อู้ฉลาดหลักแหลม